ทีวีจอใหญ่เลยแต่ก็ไม่มีช่องให้เราเท่าไหร่เรานั่นทงท่าตรงนี้นะคะอันนี้ประตูเข้าทางเข้านะคะเข้าออยู่ฝั่งนี้จะเป็นวิวถนนด้านนอกนะคะแต่ถ้าเกิดฝั่งนู้นเป็นวิว คาเวอร์เป็นเพลนะคะฝั่งนี้เป็นด้านถนนด้านนอกสบายอยู่่ะจะไปดูห้องน้ำกัน เจ้าวันห้องน้ำรู้หาจะโคกตรงนี้นะคะแต่เสียทีจะโคกมังนอกไม่มีที่ฉีดก้นยากเลยใช้กระดาษวันที่สามของการกรักตัวเพื่อนๆข้าวเที่ยงกินได้ไหมอะ่ะช้อนก็ไม่มีมันจะซ่อมกับมีด บ้านเราขาดช้อนไม่ได้วันที่สามของการตักตัวมาอยู่ออสเตรเลียนะครับเพื่อนไก่อไรองอร่อยที่มนกก็มาตักตัวที่โรงแรมโนเทล บบการยุ่งยากนี่มาอยู่นี่นตั้งแต่แรกเลยนะแดดเห็นไหมต้องนั่งตากแดดบ้านเราจะมานั่งตากแดดนี้ไม่ได้หนาวนิดที่นี่ยังอยู่นนนหนาว ได้ตั๋ววันที่แปดนะเพื่อนได้ตั๋วบุกกับสารทูดอิตบุกแค่สองอาทิตย์แล้วก็จองตั๋วได้เลยหกวิม่าเป็นวันที่เจ็ดนวันที่เจ็ดตอนตีสองมาถึงนี่วันที่แปดบาย รอที่สนามบินหลายชั่วโมงเลยก็ไปเร็วเพราะว่าเมืองไทยเราล็อกดาวน์เดินยากขับรถยากข้ามข้ามจังหวัดยากก็เลยต้องไปะตะวันเชคอินประมาณห้าทุ่มสี่ห้าทุ่มเพื่อนจะเพื่อนมาลำเดียวกัน ลูกมากับลูกการเดินทางช่วงโควิดเขาจะตรวจเยอะหนอะมายากอยู่คับเพื่อนมายากตรวจเยอะกับการที่เราไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษเราไม่รู้ภาษาอังกฤษมากเนี่ยเขาก็จะเข้มงวดเรานะ นี่เขาก็จะมาตรวจโทรมาขึ้นมาถามเรามีอาการนู่นน, ύ, นี่นั่นไหมเกี่ยวกับโควิดทุกวันแต่วันนี้มีมาเช็คโควิดเช็คโควิดในเอาเราไปตรวจก่อน9โมง10โมงเมื่อเช้าเราไปตรวจเดี๋ยวเขาก็โทรมาเช็คทุกวัน เขาไม่เก่งภาษาอังกฤษก็ขอเขาได้ให้ให้เขาเอาคนไทยไปล่ามแต่เขาก็จะพูดได้รู้ว่าคืออะไรไม่งั้นสุ่มเย็ดอโนไปเขาตกใจฮะอะไรเคยอยู่สนามบ,บินพอถึงซิดนีย์เขาก็ถามแล้เป็นภาษาอังกฤษอะเราก็ไม่ค่อยเข้าใจายเย็ดอโนเกือบแย่เหละ แล้วเขาเขาปล่อยเราผลเสีดยดย้วยสวัสดิภาพต้องรอกักตัวเอกสิบกว่าวันโหสิบสามสิบสองสิบเอ็ดวันสิสิบเอ็ดวันนี่เป็นงสองสามได้สามวันเนี่ย อาหารเขาเป็นยากก็เ,เป็นคนกินง่ายแล้วนะยังยากอะ่ะมันมันโชคเดียวปลากระกป๋องมาเดี๋ยวป,ปลาป๋องออกมากินดีวกว่าอย่าเอาของอาหารไทยละมันจะได้ไม่ได้น้ำเอาน้ำพริกหรือว่าพริกป่นมาเนาะอาหารก็มันเลยสิ ขนเข้าวเนี่ยมันพับเ่ย ถั่วเหเยอะมากขเขาก็ดูแลเราดีนะเพราะว่าเขาบวกไปสามพันเหรียญแล้วตกวันก็สองร้อยเหรียญวันวันหนึ่งก็สองพันกว่าบาทแล้วขเขาก็บวกเราเยอะหละขเ,ขหเ,ขเ,ขเขาก็ให้เราคินดี ไม่ทำอะไรต่กวันแต่ก็มีเมนูที่เราอยากได้ก็สั่งได้แต่เราก็ต้องเสียตั่งสามวันและะ้วค่ะเพื่รอรอคะ่ะรอไปอีกสิบเวันเดี๋ยวไม่เจอหน้าแฟนและะ้วค่ะ